ฮากระฉูดเรื่องต่อไป ขะลำบ่ค้า เรื่องเล่าเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งณห้องสูตินรีแพทย์สาวแก่สุดสวย คือคุณเยิ่มย่อยแบตลอด ได้ไปปรึกษาเกี่ยวกับโรคของสตรีนะเนาะครับ หมอก็ตรวจพินิจพิจารณาอย่างถี่ถ้วน แล้วก็ลงความเห็นว่า คุณเยิ่มย่อยนี่ ต้องหยุดการมีเพศสัมพันธ์อย่างเด็ดขาดถึงหนึ่งเดือนเต็ม ก็เลยเว้าขึ้นว่า คุณเยิ่มย่อยครับ จากการที่หมอตรวจอย่างละเอียดแล้วต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเด้อครับ
เป็นหยังล่ะคะ
เอ่อคือจากมือนี้เป็นต้นไปหมอขอห้ามคุณเยิ่มย่อยมีเพศสัมพันธ์กับสามีเดือนหนึ่งเต็มๆเด้อครับ
บ่ให้มีเพศสัมพันธ์กับสามีตั้งเดือนหนึ่งเลยบอกค่ะ
ครับผม
บ่มีปัญหาดอกค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าคุณหมอคะ
มีหยังล่ะครับ
คันอีฉันไปมีเพศสัมพันธ์กับหนุ่มปากซอยเข้าบ้านนี่มันสิขลำบอกค่ะคุณหมอ